คลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการ flip ภาพวิดีโอของเราครับหรือเป็นการกลับฝั่งซ้ายขวาหรือกลับฝั่งแบบบนล่างนะในโปรแกรม Premiere Pro แบบง่ายๆเลยครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับมาที่คลิปวิดีโอของเราคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างครับตอนนี้เนี่ยผมหันหน้าอยู่แบบนี้ใช่ไหมผมก็อยากจะกลับภาพอันนี้เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมสมมติเพื่อนๆอยากจะกลับฝั่งยังไงก็ช่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยภาพแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่ามีตัวหนังสืออยู่ในคลิปวิดีโอของผมนะอันนี้เป็นคลิปตัวอย่างเฉยๆนะเป็นภาพตัวอย่างเอาเป็นแนวทางวิธีการทำแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกิดมีตัวหนังสือหรือมีข้อความอะไรอยู่ในคลิปเนี่ยกลับฝั่งไปเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันก็จะกลับฝั่งไปด้วยมันจะทำให้ดูหลอกตานะแต่เพื่อนๆดูเป็นวิธีการทำแล้วกันนะก็ให้เพื่อนมาที่เอฟเฟกต์นะครับเราพิมพ์ในช่องค้นหาไปว่า flip นะอ่าแล้วให้เพื่อนทำการลาก flip ของเราในช่องเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะมี flip อยู่ สอง แบบนะ horizontal กับ vertical เนี่ย horizontal อันนี้เป็น flip แบบซ้ายขวาแล้วก็ vertical เนี่ยเป็น flip แบบบนล่างกลับฝั่งกันด้านบนล่างอะไรอย่างนี้นะผมจะกลับจากขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวาอย่างนี้นะผมก็จะใช้ตัวนี้ horizontal ลากมาใส่ในคลิปของเราแค่นี้เลยครับแค่นี้เลยเปลี่ยนเลยเห็นไหมแล้วก็ผมจะย้อนกลับไปกด undo Ctrl Z แล้วก็จะใส่อีกตัวหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะ vertical flip ลากมาใส่ปุ๊บเห็นไหมกลับบนล่าง Effect Flip ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆลองไปปรับแต่งปรับใช้กันดูได้นะครับสำหรับวิธีการทำแบบนี้นะประมาณนี้เลยครับ